สวัสดีครับทุกคนครับ <laughs> วันนี้ผมมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านสหงครับทุกคน คือว่าผมเนี่ยก็คือมาช่วยกับคุณครูนะครับทุกคนนะมาคือมาช่วยทำความสะอาดโรงเรียนนะครับมาเจอกับรังต่อเสือครับทุกคนครับเป็นรังที่ใหญ่มากครับทุกคนแล้วก็เป็นต่อเสือที่แบบ มีพิษร้ายแรงมากทุกคนครับ คุณครูคือว่าแก๊งคุณครูเนี่ยเขาก็จะต้องกำจัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเปิดเทอมมาเนี่ยมันจะโดนแบบนักเรียนนะครับทุกคนนะนี่ครับ <coughs> ทุกคนดูครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าเขาจะทำยังไงกับรังต่อเสือครับทุกคนนี่ครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะตอนนี้ก็คุณครูก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ ซี อี โอ กับ ซี ซี อี จากเทศบาลทองผาภูมิมาทุกคนนะ ครับทุกคนว่าวิธีทำจะเป็นไงทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณครูแล้วก็ไปถามเจ้าหน้าที่นะว่าเขาจะทำยังไงกันต้องใช้อะไรกันบ้างคนนะไปดูอุปกรณ์วิธีการทำนะทุกคนโอเคครับทุกคนนะไปดูกัน
แจ้งเทศบาลมาดูต่อค่ะ
อ่านะครับทุกคนมีจ้างเทศบาลมาดูต่อนะครับนู่นไงเทศบาลมาแล้ว นี่ครับคุณครูผมอยากจะถ่ายคุณครูฝั่งนู้นมากกว่านะครับแต่คุณครูจะ อันนี้เอาครูมาเราไปดูต่อครูพาไปดูหน่อยครับที่ไหนครับ
ต้นชมพู่ค่ะ มันอยู่ใต้ต้นชมพู่ค่ะ
นี่ครับอยู่ใต้ต้นชมพู่นะครับทุกคน
ตอนนี้เทศบาลมาแล้วนะคะ
นี่เทศบาลมาแล้วครับ นี่ก็คือภารกิจจับต่อนะครับทุกคนยิ่งใหญ่มากครับทุกคนดูครับ มากันแบบทั่วอาณาจักรครับทุกคน
จะถ่ายกูอะ
โหดูดิ นี่ครับทุกคนดูดิ ภารกิจครั้งนี้ทุกคนครับสำคัญมากครับทุกคนดูดิ โห มากันทั้งแบบหมู่บ้านหรือว่ายกกันมาทั้งเทศบาลครับทุกคนดูครับ ผู้ปฏิบัติการจับต่อพิฆาตนะครับทุกคนเราไปดูครับว่านี่ครับ นี่ก็คือรองผู้อำนวยการนะครับทุกคน นี่ครับเราไปดูครับโอ้โหดู โอ้โหเพื่อนทุกคนดูครับดูดิครับ หลังน่ากลัวมากเฮ้ยโหมัน นี่ครับเพื่อนดูหลังต่อดิ อยู่ใกล้ๆได้ใช่ไหมครับ
อยู่ใกล้ได้อยู่ใกล้ได้อย่าอย่าไปชนรังพอ
อ๋อ
ถ้าเราไม่อยู่ใกล้มันแล้วเกิดความกลัวขึ้นมา ร่างกายเราจะหลั่งสารออกมาหลั่งสารเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะรู้มันจะวิ่งเข้าหาเราแต่ถ้าอยู่ใกล้มันเสร็จปุ๊บเราเฉยๆไม่ไม่กลัวไม่คิดร้ายมันไม่ไม่คิดกลัวมันมันจะไม่ทำอะไรเรา
อ๋อ อ๋อ โอ้ครับครับทุกคนดูดิ
จะเป็นอย่างนั้นมันคือจะมีประสาทเพราะร่างกายเราเมื่อเกิดเมื่อเกิดกลัวหรือโมโหจะทำร้ายมันจะหลั่งสารสักอย่างหนึ่ง
มันจะรู้
มันจะรู้แล้ว
อ๋อนี่คือธรรมชาติสัตว์ใช่ไหมครับ
ธรรมชาติของสัตว์
อืมครับครับนี่พี่ดู
นี่คือมันห่วงที่ปกติห่วงห่วงถิ่นมันถึงเวลาสมมติถ้าเราไม่ทำอะไรเสร็จปุ๊บเราสามารถอยู่ใกล้ได้ไม่เป็นไร นะแต่ถ้าไปอยู่ใกล้เสร็จแล้วทำร้ายรังเสร็จปุ๊บเนี่ยมันรู้ตัวมันจะเกิดการหวงหวงสถานที่
โอ้โห
เป็นอย่างนั้นแต่เราอยู่เงี้ยเราไม่เป็นไรเนี่ยปกติไม่เป็นไร
ครับครับจริงครับนี่ทุกคนดูผมครั้งแรกในชีวิตที่ผมเข้ามาใกล้กับทุกคนดู
นั่นแหละคือถ้าเรารู้มันจะเป็นอย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องยุ่งเกี่ยวเฉยๆเราไม่ได้เกิดความกลัวไม่อะไรสักอย่างเราเฉยเราสามารถอยู่รอบข้างดูแลรอบๆข้างได้เนี่ยเราก็เฉยๆปกติมันก็จะไม่ทำร้ายเรา
อืม อืม ครับ ครับ
อย่างเงี้ยปกติ
โอ้โหนี่เป็นความรู้นะครับพี่เขามาให้ความรู้ครับ ทุกคนดูครับนี่คือพี่ๆเขากำลังเตรียมชุด ต้อง safe อย่างดีใช่ไหมพี่
นักรบไร้สัญชาติ
นี่ครับนี่คือนักรบนะครับ
ปิดหมดแล้วอันนี้ปิดหมดแล้ว
นี่ครับใส่หมวกกันน็อกพร้อมที่จะไปบึ้นแล้วครับ ครับทุกคนเราไปดูครับภารกิจครั้งนี้
ไปดึงแจ็คไปแจ็คกันไหน
ไอ้ลมไหมโอเคครับทุกคนพี่เมื่อกี้พี่เขาก็บอกแล้วครับทุกคนว่าอย่าอย่าส่งเสียงอย่ากลัวมันแล้วก็อย่าอยู่ใต้ลมครับทุกคนครับเอาละครับทุกคนครับซึ่งผมเนี่ยไม่มีอุปกรณ์อะไรป้องกันตัวผมก็จะไปถ่ายห่างๆครับทุกคนเอาละครับทุกคนครับผู้ผู้ที่มีความเสี่ยงเดี๋ยวเราตามไปดูใกล้ๆทุกคนไป
แล้วถุงถึงอ่ะ
ตามไปดูกันทุกคน ไหนแกเล่นตัวข้างนอกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาอีก ครับ ฮะ มันมันเอาอย่างนี้เลยอย่าบีบอย่าบีบเออ แล้วไม่ไม่ต้องไปไปนี่มันมากนะ เดี๋ยวใช้เสียง อ่าไล่มันอย่างเดียวไล่มันอย่างเดียวอ่านั่นแหละ ไล่มันไล่มัน เออ
โอ้ทุกคนน่ากลัวมากครับทุกคนดูวิธีการเผาต่อนะทุกคนนะ นี่ครับอันตรายมากครับทุกคนครับแล้วก็ซึ่งเราไม่มีชุดป้องกันเลยพวกทุกคนดูดิ นี่ครับทุกคนดูดิ ดูใกล้ไหม
ได้แล้วนะเอากระสอบได้เอากระสอบกวมเลย
สอบสวบเลยทุกคนดูดิ
กระสอบกวมเลยแล้วก็มีดตัด
โอ้ดูวิธีการทำทุกคน หลังจากพี่เขาได้ทำวิธีกำจัดเอาเอาต่อลงให้ทุกคนดูนี่ครับ
เดี๋ยวหน้าหน้าตัวหลุดตัวหลุดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ก็คือว่านี่ครับดูเลยครับน่ากลัวมากทุกคนดูดิมีตัวมันด้วยนะระวังนะ
มันยังเมามันยังเมา
อ่า
มันยังเมาอยู่
จะหลบอยู่
อ๋อมันเมาอยู่เหมือนกันเหรอ
มันเมาอยู่
จะหลบอยู่จะหลบอยู่
อ๋อ
มันเมาอยู่หาทางออกไม่เจอ
เอ๊ะ
เอาจับให้พี่ก็ดูหน่อย
ตัวอ่อน ตัวอ่อนมันกินได้ป่ะ
จับให้พี่ก็หน่อยอ่า
ได้
ตัวพวกนี้นะครับตัวพวกนี้เอาไปผัดนะครับเอาไปแกงส้มก็ได้เอาไปผัด
กิน นี่
นะไปผัดน้ำมันนะเอ้ยไปผัดกับเกลือนะฮะใส่น้ำใส่เกลือแล้วก็ให้ผัดแห้ง
ขอโทษนะขอโทษนะ นี่ครับทุกคน
ลองกินนี่ลองเขาปากเลย
พอผัดแห้งแล้วกิน
กินได้เหรอพี่
กินได้ครับกินได้
ได้
ทุกคนกินได้นะ
แต่ถ้าคนไม่แพ้นะครับถ้าคนแพ้ไม่ได้
โอ้ย
เนี่ย
ไม่พื้นหรอกไอ้ตาย
แพ้มันจะคันแล้วต้องกินนมนะฮะกินนมแก้แก้แก้ มันจะถอนพิษได้
มันมัน
อืมอร่อยมากทุกคนแล้วผมเป็นคนที่แพ้ด้วยคนมันเริ่มคันแล้วผมต้องหานมกินครับทุกคนตอนนี้ครับตอนนี้เขาบอกว่าแพ้ต้องกินนมใช่ไหมนมอะไรพี่
วิธีแก้ใช่ ใช่
นมจากเต้าก็ได้
นมนมอะไรก็ได้
โอ้ยพี่ พูดอะไรนะแม่เออ
อ่า
พี่กินได้จริงเลยเนี่ย
กินได้ครับกินได้เอาไปผัดกับอ่า
นมนมจืดนมจืดนมจืด
เราเอาเอาใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำหน่อยหนึ่งใส่เกลือแล้วก็
เออต้องกลับไปกินนมแล้วนะที่บ้านอ่ะ
เออกินนมจืดไปป้องกันกันไว้
แกะเอาตัวอ่อนมันนะครับ
จริงเหรอพี่ผมแพ้อยู่แล้ว
อันนี้มันผัดให้มันแห้ง
ทุกคนดู
เอาไปดิ
จาน
นิดนึงแล้วมากินกับข้าวได้
จาน
ลอง
เอาไปดิ
ลอง
เอาไปยำกิน
นี่คนดู
อยู่พี่น้องนี่
คนดู
เอาไปยำกินไหม
สุดยอดเบิ้งครับ
ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยดึงดึง
กินได้ไหมพี่น่ะ
ลองดึง
อร่อยเหรอพี่
ครับ
เราไม่แพ้นะทุกคนดู
นั่นน่ะลองกิน ลองกินเลยครับ
จานกินดูจาน
ให้ตากล้องให้ตากล้องให้ตากล้อง
อือหือ
เออมันจะไม่แพ้ลองกิน
จาน จานกินแล้วเราเราจะไม่แพ้มันเลยใช่ไหม
ลอง
เราจะไม่แพ้มันทุกคน
ทั้งตัวได้เลยใส่ปากได้เลย
โอ้เกือบได้ไฟแช็กทุกคนครับถือว่าไฟแช็กทุกคนครับเกือบเอากลับบ้านแล้วคน
อ่าสัมภาษณ์สัมภาษณ์เอ่อน้องหน่อยอ่าโอเค
นี่นี่ครับ จานให้จานจานกินอยู่เนี่ย
เป็นไงครับ
แบ่งไปไหมนะแบ่งตัดไปเลยน้องแล้วแกะ แกะแล้วไปผัด
ได้ครับ
ใช้น้ำเกลือนะ
อร่อยนะครูแล้วเราแล้วเราจะไม่แพ้มันนะ
เออตัด อ่าตัดให้น้องหน่อย
นี่
มันมันมัน
ตัด
ครูเอาคนละตัวจะได้ไม่แพ้
ไม่มันมัน
เอา
แหมพอบอกว่า
เฮ้ยครูให้ให้ครู
กินนมจากเต้านี่มุ่งอะนะ
ทุกคนเราไปให้ครูครู
เวลาเราแกะเราก็เอาเราเราพวกเนี้ยออกใช่ไหมฮะ
ครูกินได้เอาครูกินแบบนั้นแหละ
เอาเอามาแล้วก็ใส่
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ
ลองดิครับครูไม่ใช่แล้วเราจะไม่มีพิษเราจะป้องกันตลอดชีวิตครูเอา ทุกคนครับตอนนี้เราคือว่าผมต้องทำให้คุณครูกินให้ได้ทุกคนครับจุดประสงค์ของเราคือตรงนี้ครับเพราะว่ามันเป็นยาเสน่ห์นะทุกคนนะเขาจะหลงแล้วก็จะรักเราไปตลอดเอาครูมันเป็นเนี่ยครูเอา ไม่เชื่อเนี่ยครู
ทำเป็นบ้างอ่ะแบ่งไป
ครับ
เอาไปเอาถุงมาไป
ครับ
แบ่ง
นี่นี่ครอบครูเจี๊ยบกินไปแล้วครับทุกคนนี่ครับอ่ะโอเคทุกคนฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะทุกคนนะเดี๋ยวผมก็ไปถ่ายอะไรต่อไปก็ไปติดตามกันทุกคนนะโอเค
แพ้เนี่ยมัน